ค่ะประชาธิปไตยแบบไทยๆไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่ควรมีด้วย ถ้าจะมีที่เราจะพูดได้คือวัฒนธรรมจารีตประเพณีแบบไทยๆนั้นมีได้ค่ะนะคะอาจารย์คะอาจารย์วิโรจน์คะ เราอยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะเกี่ยวกับเรื่องของประชานิยม
อืม
นโยบายที่เป็นประชานิยมเนี่ยมันผิดเหรอคะอาจารย์
ถ้าเป็นนโยคือไอแนวความคิดเรื่องหลักการประชานิยมเนี่ยเราไปเอาแบบมาจากลาตินอเมริกานะครับก็คือมันเคยมีรัฐบาลที่มีความพยายามที่จะ
อืม ค่ะ
ชนะการเลือกตั้งนะครับโดยการที่ให้เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อผลตอบแทนทางการเมืองของตัวเองนะฮะ
อืม ค่ะ
และเราก็หยิบยกคำเหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้กับ สภาวะทางการเมืองไทยนะครับตั้งแต่ ปี 2001 ก็คือปีตั้งแต่พรรคไทยรักไทยเนี่ยเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองนะฮะแล้วเราก็มองมันในแง่ร้ายนะฮะแต่ทีนี้หลักการทางวิชาการเนี่ยมันมีวิธีการดูอยู่นะครับว่าประชานิยมเนี่ยแบบไหนมันเป็นประชานิยมที่ได้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับแบบไหนเป็นประชานิยมที่มันไม่ได้ประโยชน์นะครับ ประชานิยมแน่นอนโดยตัวมันเองเนี่ยมันสะท้อนความเป็นประชาธิปไตยอยู่ระดับหนึ่งนะครับถ้าเรามองคำจำกัดความมันเป็นกลางๆประชาธิปไตยก็คือระบอบที่มันเป็นประชานิยมไงฮะคือประชานิยมที่จะเลือกนะครับ
ค่ะ
คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยให้มาเป็นตัวแทนของตัวเองในการปกครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราต้องดูแล้วเงื่อนไขต่อไปก็ต้องดูว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยมันสามารถจะเอาไปตอบสนองต่อปัญหาที่เรามีในทางการเมืองหรือในทางเศรษฐกิจในทางสังคมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นกรณีของ30
ค่ะ
บาทรักษาทุกโรคเนี่ยถามว่าเป็นประชานิยมไหมแน่นอนมันเกิดมาจากการที่เราไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนขึ้นมานะครับคงไม่มีใครปฏิเสธที่อยากที่จะให้การรักษาหรือการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นระบบแบบเอกชนทั้งหมดซึ่งมีราคาแพงมากนะครับทุกคนก็อยากจะมีหลักประกันตัวนี้นะฮะในการที่ว่าถ้าเราไม่ใช้ประกันชีวิตถ้าเราไม่ได้ใช้ประกันสุขภาพนะครับหรือไม่ได้ใช้ประกันที่เราได้จากหน่วยงานที่เราทำงานเนี่ยมันควรจะต้องมีอีกประกันอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เราสามารถเข้าสู่การรับ
ค่ะ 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 การรักษาค่ะ
บริการทางสุขภาพเนี่ยที่มันราคาถูก
ค่ะ
นะครับทำแล้วมีประโยชน์ไหมมี อันเนี้ยเป็นประชานิยมไหมเป็นนะครับถ้าเราดูในคำจำกัดความของมันแต่ถามว่ามันก่อให้เกิดประโยชน์ในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจไหมเกิดประโยชน์ในเชิงโครงสร้างทางสังคมไหมมีเพราะฉะนั้น การที่เรารัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายต่างๆในการที่จะแบกรับไอ้ตัวโครงการตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับมันคุ้มค่าเพราะผลประโยชน์ที่มันจะได้ต่อสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยมันมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับมันได้ผลตอบแทนกลับเข้ามานะฮะหรือเราจะพูดถึงกองทุนต่างๆ SML อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งกองทุนหมู่บ้านหรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ดีไหมนะครับเราก็ต้องมานั่งดูที่ตัวปัญหาก่อนปัญหาคืออะไรปัญหาในบ้านเราเนี่ยนะครับถ้าเราตัดคนชั้นสูงกับคนชั้นกลางออกเนี่ยเราไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าสู่ตัวทุน นะฮะพูดง่ายๆก็คือส่วนมากเราก็มีที่มีอะไรเราไปกู้ธนาคารเรามีรายได้เป็นหลักแหล่งใช่ไหมครับเราก็สามารถ
ค่ะใช่ ถูกค่ะ
access เข้าสู่ตัวทุนเนี่ยหรือตัวเงินเนี่ยนะครับได้ถูกกว่าก็คือเราเข้าไปสู่ในราคาตลาดก็คือแบงก์เขาแข่งขันกันว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เท่าไหร่เราก็
ค่ะ
ไป
สามารถจะเข้าไปได้ค่ะ
สามารถดึงเข้ามาได้แต่ประชาชนชาวบ้านเนี่ยนะครับโดยเฉพาะ คนที่เป็นชาวเกษตรกรซึ่งเป็นประมาณ 40% ของประชากรในบ้านเราเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ access ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มีที่ที่มีโฉนดชัดเจนนะครับหรือแม้จะมีที่โฉนดชัดเจนเนี่ยคุณเข้าไปในธนาคารพาณิชย์เขาไม่รับฮะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าผลตอบแทนของการลงทุนในภาคการเกษตรเนี่ยจะน้ำท่วมหรือเปล่าฝนแล้งหรือเปล่าเงินที่เขาเอาไปจะสามารถใช้คืนได้ไหมเพราะฉะนั้นปัญหาหลักของภาค
อืม ค่ะค่ะ
ในชนบทของบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือการไม่สามารถเข้าสู่เงินทุนที่มันมีความเท่าเทียมกับการเข้าสู่เงินทุนของคนในเมืองได้
อืม
เราไปกู้เนี่ยเป็นดอกปีละ 4% 5% ชาวบ้านไปกู้ต้องไปกู้นอกระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องไปกู้ในดอกเบี้ยอัตรา
ค่ะ
15-20% ซึ่งมันหมายถึงภาระทำให้เขาไม่สามารถ ลงทุนทางเศรษฐกิจและได้ผลประโยชน์กลับมาประโยชน์ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยถูก จ่ายเป็นดอกเบี้ยหมดแล้วไม่พอนะครับปัญหาของภาคเศรษฐกิจในบ้านเราก็คือเราผลิตสินค้าที่มันล้นตลาดไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นยางเนี่ยผลิตเกินความจำเป็นที่จะบริโภคในประเทศและเราพึ่งพาที่จะส่งออกแต่ถ้าราคาตลาดโลกเนี่ยมันต่ำอย่างที่เราเห็นเกิดขึ้นในกรณีของยางเนี่ยมีปัญหาทันที
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็ค่อยไปขายที่ดองคาร
เรา ครับผม
ค่ะ
แม่นะ ก็ ในประเด็นวิธีคิดนะครับก็คือแนวความคิดที่ว่าเอาละเราให้กองทุนไป
ค่ะ
ให้หมู่บ้านเนี่ยได้มีเงินนะครับแล้วก็ให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าสู่ตัวเงินตัวนี้เนี่ยได้อย่างง่ายดายมากขึ้นถามว่าเป็นประชานิยมไหมเป็นนะครับแต่ถามว่าประโยชน์ที่มันจะได้เขาลดต้นทุนเรื่องดอกเบี้ยไปเท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
มันเกิดการเปลี่ยนผ่านจากสังคมที่เขาอาจจะอยู่ในเกษตรแต่เขาไปกู้ยืมกู้กองทุนหมู่บ้านมาได้ขอเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวในเมืองได้ไหมขอเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ไหม
ถูกต้อง ค่ะ หรือแม้แต่ในหมู่บ้านเองนะคะ
มันก็จะ ใช่ครับมันก็ทำให้เขาเคลื่อนออกจากสภาวะกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนเขาเท่าไหร่เนี่ยไปอยู่ในสภาพเศรษฐกิจที่ให้ผลตอบแทนเขามากขึ้น ผลที่มันได้คืออะไรแต่ในระหว่างนี้เราต้องดูนะครับว่าเมื่อเงินจ่ายไปแล้วเนี่ยมันได้ถูกใช้ประโยชน์มีเงินกลับเข้าสู่กองทุนแค่ไหนอย่าไปแค่คิดว่า
ถูกต้องค่ะค่ะ ซึ่งอาจารย์เราต้องมองว่าหมู่บ้านก็ต้องควบคุมกันเองอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วระบบที่ผ่านมาก็คือหมู่บ้านควบคุมกันเองนะฮะ
ถูก ถูกต้องค่ะ
การที่มีข่าวลือว่าทำเจ๊งกระบนหมดลองไปดูฮะไม่จริงนะครับประชาชนเขาคืนให้นะฮะแต่วิธีคิดก็คือว่าจะทำยังไงให้เงื่อนไขของเงินที่มันเข้าไปลงทุนเนี่ยมันตอบโจทย์ต่อประชาชนได้มากขึ้นเอาล่ะคุณทำนากันปัญหาคืออะไรคุณไม่มีโรงสีชุมชน
ค่ะ อืม
คุณอยากแก้ปัญหาตัวนี้ไหมจะใช้เงินทุนตัวนี้เข้าไปลงทุนจัดการได้ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ชาวบ้านเขาคิดกันเองได้นะครับว่าประโยชน์มันอยู่ตรงไหนทีนี้ประโยชน์ของการที่คุณดันให้คนเหล่านี้เนี่ยใช้เงินจำนวนก้อนแบบนี้ขยับเคลื่อนทางสังคมขึ้นมามันก่อให้เกิดประโยชน์อะไรก่อให้เกิดประโยชน์ก็คือเขาจะเริ่มมีรายได้ที่มันเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นและรายได้ที่ว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นภาษีกลับไปสู่รัฐและรัฐก็จะเอาภาษีนั้นเนี่ยไปตอบสนองต่อความต้องการของสังคมได้อีกนะครับนี่คือวิธีคิดแบบง่ายๆก็คือประชานิยม
ถูกต้องค่ะ อืม
แล้วแต่เราถูกใช้โจมตีในทางการเมืองเนี่ยเยอะ แต่ก็ต้องมานั่งคิดครับว่าทำไปแล้วถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันมียุทธศาสตร์อะไร มันนำไปสู่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแบบไหนนะครับ อย่างรถคันแรกเนี่ยคนก็บ่นกันเยอะนะครับ แต่เรามานั่งคิดดูดีๆ และเราไปดูตัวอย่างที่เขาทำกัน ในฝรั่งเศสก็ทำในอังกฤษก็ทำหลากหลายประเทศในยุโรปเนี่ยทำเพราะอะไรฮะ
อ๋อเหรอคะ
เพราะเขาต้องการกระตุ้นให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดการขยายตัว และทำไมรัฐบาลที่แล้วถึงตัดสินใจตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ก็คือน้ำท่วมนะครับ มันก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมหาศาลต่ออุตสาหกรรมของการลงทุนในบ้านเราของญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยพึ่งพากับรายได้ของเขาเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
นะฮะ และมันเป็น sector ที่จ้างงานให้รายได้ต่อหัวที่คนที่เข้าไปทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมสูงที่สุดด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปทำอะไรเลย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาก็จะย้ายไปที่อื่น
เขากำลังจะย้ายแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ใช่เพราะว่ามันเป็น AEC เนี่ยคุณไปผลิตที่ลาวก็ได้ แล้วก็ส่งกลับมาขายที่เมืองไทยก็ได้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
รัฐบาลก็พยายามจะคิดในการแก้ปัญหาว่าเอาละเราจะทำยังไง ก็คือเราลดภาษีเพื่อให้ มีการลงทุนเพิ่มเติมขึ้นในโรงงานในการผลิตรถยนต์ เข้าใจว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์เรื่องของการผลิตอีโคคาร์
ค่ะ
จากเดิมที่เราได้ผลิตประมาณ 7-8 แสนคันเนี่ยนะฮะมันกระโดดขึ้นมาเป็นล้านกว่าคัน ใช่ไหมครับมันเพิ่มศักยภาพ มันเกิดอะไรขึ้นในแง่นั้น มันเกิดการจ้างงานมากขึ้น มันเกิดการลงทุนในระยะยาวมากขึ้น เพราะว่าอุตสาหกรรมเนี่ยมันต้องลงทุนนาน กว่าจะได้ต้นทุนกลับมากว่าจะเริ่มที่จะได้กำไรนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้โดยทางอ้อมนะครับก็คือว่าเราลดภาษีให้เขาจริง แต่มันก็มีภาษีในเรื่องของน้ำมัน ภาษีของเรื่องของการซื้ออะไหล่อุปกรณ์นะครับ ภาษีในเรื่องของ finance ภาษีในเรื่องของ เรื่องเกี่ยวกับการไป จับจ่ายใช้สอยอะไรทำนองนี้นะครับ มันก็ทำให้ได้กลับคืนเข้ามา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันก่อให้เกิดรถติดมากขึ้น อันนี้จริงนะครับ แต่อย่างไรที่สุดเนี่ยนะครับ เป้าหมายของเขาคือต้องการที่จะรักษาการลงทุนให้อยู่ในเมืองไทยเอาไว้ ให้ประโยชน์เขาเพื่อที่จะอยากให้เขามาลงทุนนะครับ ประชาชนส่วนหนึ่งเขาก็มองด้วยนะครับ ผมถามว่าคนที่บ่นๆกัน อุ้ยทำไมรถคันแรกทำให้รถติด คุณเคยลองนั่งรถเมล์ในบ้านเราไหมฮะ
อืม
อย่างจากบ้านผมไปธรรมศาสตร์เนี่ยถ้าผมจะนั่งรถเมล์ไปเนี่ยนะครับอาจารย์ผมต้องเปลี่ยนประมาณ 3 ต่อ ผมต้องใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าจะไปถึง
ค่ะค่ะ
และยิ่งถ้าวันไหนฝนตกรถติดมากๆ คุณลองคิดดูฮะอาจารย์ยืนอยู่บนรถเมล์เนี่ยแอร์ไม่มีร้อน
อืม
คืออยากมันเลยทำให้เกิดค่านิยมว่าอย่างแรกที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็คือถ้าฉันมีเงินฉันซื้อรถก่อน
ค่ะ
นะครับรถมันติดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าระบบการขนส่งมันไม่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณไปโทษคนซื้อรถไม่ได้ คุณก็ต้องไปแก้ปัญหาที่การทำระบบการขนส่งให้มันมีประสิทธิภาพใช่ไหมฮะคนถึงจะลดการใช้รถ
ค่ะ คืออย่างนี้ไหมคะอาจารย์เราต้องยอมรับว่า ความเป็นคนนะคะทุกคนแหละเราต้องการความสบายเหมือนกัน
สบายใช่ครับ
ถ้าเขาสามารถเขาก็ขอสบายหน่อยเถอะเพราะฉะนั้นการซื้อรถไม่ได้แปลว่าเขาอยากจะอวดรวยนะแต่มันกลายเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วอาจารย์ตอนเนี้ย
ใช่ครับ ครับ เขาต้องการสบาย ใช่ครับยิ่งถ้าคุณต้องส่งลูกไปโรงเรียนล่ะโรงเรียนไม่ได้อยู่ใกล้บ้านอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับก็
คือเราไม่มีระบบแบบฝรั่งไงว่าต้องเฉพาะ
รถ
อยู่ใกล้เคียงในชุมชนนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ใช่
อ่า ใช่ครับ
เราก็ไปถีบตัวเองว่าจะต้องไปอยู่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงเสียค่าแป๊ะเจี๊ยะไงเท่าไหร่ไม่ว่ายอมบางที่เป็นแสนแสนนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ โอ้โหบางที่เป็นล้านนะครับอาจารย์ผมเคยเจอเป็นล้านแล้วนะฮะ
เด็กอนุบาลนะอาจารย์ โอ้ โอ้โห
มหาเขาเรียกว่าโรงเรียนสาธิตของบางมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายล้านอยู่
โอ้โหค่ะ
นะครับมันก็เพิ่มคอสให้ชีวิตของคนเนี่ยเยอะพอสมควรอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเรื่องของการที่เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนเกลี่ยคุณภาพ
ค่ะใช่ ค่ะ แต่อันนั้นยังไงแต่ที่อาจารย์พูดไงก็ตามนะคะถึงจะเป็นปัญหาก็ตามแต่มันเป็นปัญหาคนรวยก็ช่างเขาไปเถอะ
ใช่ครับ
ในเมื่ออยากจะลงทุนกับลูกโดยที่ว่าจริงๆมันยังไม่ถึงเวลาต้องลงทุนขนาดนั้นนะคะสู้มาลงทุนในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับ อ่าใช่ครับ
อย่างเช่นว่า จะส่งเด็กไปเมืองนอกให้เด็กมันรู้ภาษาไทยซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น
ครับครับ ก็ได้ครับอาจารย์คือประเด็นของผมที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่าเวลาเราพูดคำว่าไอ้ประชานิยมเราพูดมันง่ายเกินไปเราไม่เห็นว่าในแง่ทางเอาเราพูดโจมตีอย่างเดียวจริงๆมันมีประโยชน์ในเชิงโครงสร้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลเนี่ยมาโต้เถียงกันดีกว่าแต่มันก็มีประชานิยมอีกแบบแปลกนะฮะทำไปแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องตามหลักการเลยอย่างเช่นการแจกเงินแจกเช็คอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้มันไม่ได้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ เราพูดโจมตีอย่างเดียว ค่ะ ค่ะ แล้วมันแจกเฉพาะคนที่มีชื่ออยู่ในไอ้สำมะโนประชากร
ซึ่งคนเหล่านี้คือคนที่ไม่มีปัญหาไงครับอาจารย์คนที่มีปัญหาคือคนที่เขาไม่มีที่ดินเป็นหลักแหล่ง
ใช่ คือคนที่เขาไม่ถูกต้อง
เนี่ยผมคิดว่าและผมไม่ได้คิดว่ามันควรจะต้องเอามาโจมตีกันนะอาจารย์แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นมันเป็นเหตุผลที่เราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนในสังคมได้อะนะฮะ
คือบางพรรคอาจจะอยากทำบ้างนะคะแล้วก็คิดแต่ว่าพอดีเวลาคิดเนี่ยไม่ได้มีคนที่เข้าใจจริงๆว่าเนื้อแท้ของประชานิยมจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีอะไรกลับคืนสู่สังคม
ครับผม ครับ มันต้องมีการกลับคืนสู่สังคม
ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเอาไปให้ฟรีแล้วจบอย่างเช่นว่าสมมติว่าให้500
ใช่ครับ
บาทอะไรเงี้ยนะคะอาหาร
เอาไปทานอยู่สองมื้อก็หมดแล้วครับ
สองมื้ออย่างมากมื้อสองมื้อก็หมดแล้วนะคะมันไม่มีประโยชน์
มัน ไม่ได้ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างใครได้บ้างไอ้ร้านอาหารอาจจะได้ไปนะครับซื้อเบียร์ซื้อเหล้ายี่ปัวซาปัวอาจจะได้
ค่ะ ค่ะ
โรงงานเบียร์อาจจะได้แต่มันไม่ได้มากพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ต้อง ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาไปให้เขาแล้วแล้วคนประชาชนเอาไปลดหนี้ของตัวเองได้ล่ะนะอย่างที่เราบอก ในกรณีของจำนำข้าวเนี่ยนะครับซึ่งโต้เถียงกันมากเนี่ยนะฮะ ข้อดีข้อหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือไอ้จำนวนหนี้ของชาวนาที่มีอยู่ในธกสเนี่ยมันลดลงกว่า 30%
อืม
อ่ะมันก็เป็นประโยชน์นะครับแต่มันมีปัญหาในกรณีของการรั่วไหลแบบไหนเนี่ยนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไป
ก็ต้องดูใครเป็นคนทำ
ใช่ครับ
อย่ามาลงโทษว่าชาวนาแล้วเป็นนโยบายที่ไม่ดีมันไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับผมก็ช่วยกันคิดดีกว่านะครับและประชาชนเองเนี่ยเขาก็รับทราบดีว่านโยบายแบบไหนจะทำให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดเขาก็ไปกา
ค่ะ ค่ะ
ลงคะแนนให้คนนั้นนั่นแหละ
ค่ะอาจารย์เป็นอย่างนี้ไหมคะเวลาเรา เลือกคนที่สมัครเลือกตั้งเข้าไปแล้วเขาได้ไปเป็นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยในที่สุดแล้วเมื่ออยู่ในรัฐสภาเนี่ยคุณจะทำหน้าที่คือรักประชาชนเหมือนกันทุกคน
อ่าครับผม
คืออย่ามองว่าเพราะว่าเป็นนโยบายของพรรคแกฉันไม่เอาฉันไม่ช่วยเดี๋ยวของแกดี
ครับอันนี้เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับอาจารย์ คือเรามีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อเรามีตัวแทนเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับเขาไปทำงานในระดับชาติมากกว่าการกลับเข้ามาดูในระดับท้องถิ่นอันนี้เป็นปัญหาแบบหนึ่ง คือบ้านเราเนี่ยเราให้อบต ทำท้องถิ่นใช่ไหมครับไปดูในระดับท้องถิ่นเรามีระดับส่วนภูมิภาคคือผู้ว่าแต่ในขณะเดียวกันการเลือกตั้งเนี่ยมาจากระดับท้องถิ่นแต่พอเขาไปนั่งอยู่ในสภาเนี่ยจะคิดประเด็นปัญหาเรื่องระดับชาติเนี่ยมากจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือพยายามให้ นักการเมืองพูดตรงๆนะฮะทำหน้าที่ในการออกกฎหมายมากกว่า นั่นคือรูปแบบที่เราออกแบบไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม ค่ะค่ะ
550 51นะครับ
ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงให้ดึงนักการเมืองเนี่ยกลับมารับฟังความคิดเห็นในท้องถิ่นมากขึ้น ในระบบของการปกครองแบบอังกฤษนะครับ ซึ่งมี parliamentary supremacy คือ parliament เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็นต้นตอแห่งอำนาจ แล้วก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
นักการเมืองของเขาเนี่ยต้องเดินทางกลับจังหวัดของตัวเองอย่างตลอดเวลา และต้องมีการเปิด session ที่มีออฟฟิศอยู่ในท้องถิ่น เปิดและให้ประชาชนเนี่ย
ให้ประชาชนเข้ามา
เข้ามา
อ๋อค่ะ
บอกเลยปัญหาของฉันคืออะไรและเธอจะทำอะไรในสภาได้บ้าง คือการเปิดพื้นที่แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ ตัวสสเองที่อยู่ในสภานะครับ รับฟังความคิดเห็นจากนโยบายที่ตัวเองได้สัญญาและทำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นด้วย แล้วจะทำยังไงให้การรับฟังความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยมันถูกป้อนกลับเข้าไปสู่กระบวนการของสภาอีกรอบหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาดูว่าปัญหามันทำไปแล้วเนี่ยปัญหามันได้รับการแก้ไขมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเราจะปรับปรุงแก้ไขยังไงนะฮะไอ้ตรงนี้เราต้องสร้างกลไกแบบนี้ให้มากขึ้น
ค่ะ
เอาละมีอบต.ก็ดี
ค่ะ
มีอบจ.ก็ดีนะครับ มีระดับภูมิภาคก็ดีนะฮะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนักการเมืองที่อยู่ในสภาเนี่ยนะครับ คิดเรื่องภาพรวมของผลประโยชน์ของประเทศก็ดี แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องกลับมารับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยให้มากขึ้นด้วยนะครับทำให้มันเป็นวัฒนธรรม หรือว่าทำให้มันเป็นกฎหมายเลยก็ได้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องกลับเข้าไปใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเข้าไปรับฟังความคิดเห็นปัญหาจากประชาชน
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะเท่าที่พี่เห็นนะพี่ก็เห็นว่าพวกสสเขาก็กลับต่างจังหวัดนะคะเพราะเขาใช้เครื่องบินฟรีอ่ะ
ใช่ครับ
เขาก็กลับไปนะคะแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเขาอาจจะแบบมีหน้าที่หลักของสสก็คือไปงานศพงานแต่งงานบวช
<laughs> ครับ อืม คือวัฒนธรรมบ้านเรายังเป็นแบบนั้นอยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่าไปฟังประชาชนหรือเปล่ามีอาจจะแบบ
ก็มันก็ได้รับฟังเป็นทางอ้อมนะครับแน่นอนล่ะคุณไปอยู่ตรงจุดไหนเดี๋ยวคนก็จะมาคุยมาพูดอะไรทำนองนี้นะครับ
แต่ ค่ะค่ะ
แต่เราลองปรับให้มันเป็นสถาบันทางการเมืองเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม
ให้มันทำเป็นอะไรคะเขาเรียกว่า formal ให้มันแบบค่ะ
อ่า เป็นศาลาเป็น formal เป็นศาลาประชาคมเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับตัวแทนของตัวเองมากขึ้น
ค่ะ หรือจะใช้สถานที่ที่เป็นพักในแต่ละจังหวัดนะคะที่เป็นพักของตัวเองอ่ะก็ใช้ตรงนั้นว่าจะมีวันหนึ่งเลยว่าให้ประชาชนที่มีปัญหามาหาตัวเองได้
ได้เลยใช่ครับ ใช่ครับนะฮะต้องทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นเรื่อย
นะคะ เพราะบางทีไอ้ที่พี่บอกเมื่อกี้งานบวชงานแต่งงานอะไรต่างๆนี่ก็คือบางทีใช้ใส่ซองแล้วฝากคนไปไม่ได้ไปเองไงคะเพราะนั้นเขาก็ไม่มีโอกาสรู้
ๆครับไม่ได้ไปเอง โอ้เลขอย่างหนึ่งเรื่องขึ้นเครื่องบินฟรีนี่ก็อยากให้เลิกนะอาจารย์
เพราะว่าการบินไทยมันขาดทุนนะเนาะ
ไม่ใช่ครับส่วนหนึ่งก็ปัญหาของการบินไทยด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งมันก็จะทำให้เราใช้ทรัพยากรการบินไทยเนี่ยแม้จะไม่ใช่บริษัทในกำกับของรัฐ
อืม
เป็นบริษัทในกำกับของรัฐแต่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วนะครับอาจารย์เราขายหุ้นออกไปสู่ตลาดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มากแล้วมันเป็นบริษัทมหาชนนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันต้องตอบสนองต่อคนถือหุ้นของเขาด้วย
อ๋อค่ะ
นะฮะเราต้องเข้าใจหน้าที่และบทบาทของเขาที่เปลี่ยนแปลงไปเขาต้องให้บริการแข่งขันและให้ได้กำไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในระบบอังกฤษก็ได้ครับเบิกได้ แต่ว่าเบิกแล้วเนี่ยคุณจะต้องเปิดเผยให้เห็นนะครับว่า
ว่าคุณเอาเงินไปเอาไปซื้อตั๋วจริง
เอาไปทำอะไรบ้าง นะฮะไม่ใช่ว่าปีหนึ่งเดินทางมันซะทุกวัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ประชาชนกลับมานั่งคลุกคลิกว่าเอ๊ะ
อัน นี้ก็
เบิกไปมาหาฉันบอกว่ามาหาฉันทุกอาทิตย์แต่ฉันไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ตรงนี้เนี่ยเราไม่เคยมีการเปิดเผยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆรัฐสภาต้องทำละ
นะ ครับผม ครับผม
อธิบายให้ประชาชนรู้นิดนึง
ก็มี หลุดออกมาบ้างมีสำนักข่าวบางสำนักข่าวไปดูมาบ้าง
ค่ะว่าสสเนี่ยเขาไปต่างจังหวัดกลับไปท้องถิ่นเขาเนี่ยนะคะ
ครับ
เดือนหนึ่งเขาควรจะไปได้กี่ครั้งที่แบบเบิกฟรีอะไรคือ
อืม ครับผม
ไม่รู้พี่เห็นเขาไปฟรีนะแต่ว่าเขาคงจะรัฐสภาจ่ายเงินแบบเราไม่เคยเราไม่เคยรู้เรื่องนี้ไง
เข้าใจว่าฟรีนะครับ
เราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้นะคะว่าเขาไปกันสักกี่คนบางทีทุกคนกลับทุกอาทิตย์เนี่ยแล้วสสตั้งกี่คนมาจากต่างจังหวัดเราก็ล่มจมหมดสิคะ
ครับ ครับ เยอะฮะครับ ครับผม
อย่างที่อาจารย์บอกยิ่งเป็นมหาชนนี่
ยิ่งมีปัญหาเลย
คือขอถอนหุ้นเลยค่ะ
ครับผม
ไม่เอาแล้วนะคะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ระบบมันโปร่งใสมันเปิดกว้างทุกคนเข้าไปรับรู้ถึงข้อมูลมากขึ้น
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยจะทำให้คุณภาพของประชาธิปไตยมันดีขึ้นนะครับแต่เราไม่ได้ทำมันเท่านั้นเองนะฮะแล้วเราก็ไปมโนกันไปเองว่าไอ้ประชาธิปไตยแบบของฉันมันต้องดีอย่างนี้ ฉันต้องเอาให้ได้และวิธีการของคนกลุ่มหนึ่งก็คือว่าต้องเอาคนของฉันเข้าไปเลยโดยไม่ต้องมีความเป็นประชาธิปไตยก็ได้ไม่มีกระบวนการของความเป็นประชาธิปไตยก็ได้อย่างเงี้ยไม่ถูก
ใช่ อืม ถ้าคนที่อยู่อีกกลุ่มนึงจริงๆเขาไม่ได้อยู่หรอกแต่เขาทำในหน้าที่แต่ว่าอยู่ในช่วงนั้นก็ถูกเด้งหมดเลยย้ายมันหมดเลย
นะฮะ ครับ ใช่ครับ นะฮะ จะทำยังไงเนี่ยผมว่ามันมีหลายเรื่องที่เราต้องคุยกันประชาธิปไตยในแง่ที่ว่าอำนาจของประชาชนเนี่ยมันจะต้องเหนือกว่าอำนาจของข้าราชการหรือเปล่าข้าราชการมีสิทธิเสรีภาพที่ควรจะต้องได้รับการคุ้มครองนะครับในการไปเด้งคนนั้นคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรทำนองเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องกลับมานั่งคิดดูเรื่องนี้กันใหม่ซะหมดนะครับโดยที่ให้ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มานั่งพูดคุยกันเปิดกว้างให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือถ้ามาวันนี้จะฟังข้าราชการอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่แฟร์กับประชาชนหรือจะฟังนักการเมืองที่มาจากประชาชนเพียงอย่างเดียวโดยไม่ฟังไอ้ความทุกข์ร้อนของข้าราชการด้วยในเวลาเดียวกันก็ไม่แฟร์จะทำยังไงให้ทั้ง3ฝ่ายแหละทั้งนักการเมืองทั้งประชาชนข้าราชการต่างๆเนี่ย ไปสร้างรูปแบบของการปฏิสัมพันธ์กันนะครับรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งให้นำมาสู่เขาเรียกว่าหลักการของการดำเนินการที่แฟร์กับทุกฝ่าย
ค่ะ
นะฮะอันนี้เราจะทำยังไง
อาจารย์ประชาธิปไตยแบบไทยๆมันทำให้เกิดการคอร์รัปชันหรือเปล่า
ประชาธิปไตยแบบไทยๆก่อให้เกิดการคอร์รัปชันไหมไม่ฮะมันประชาธิปไตยที่มันถูกบิดเบี้ยวเนี่ย
แบบไทยๆนะที่เราพูด
มันมีปัญหาทั้งหมดนะครับในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยผมพูดตรงๆอาจารย์ทุกประเทศพูดแบบนี้หมดเราเป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกไม่ได้เราจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบพม่าเราจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบเวียดนามเป็นประชาธิปไตยแบบกัมพูชาคือต่างฝ่ายต่างมีข้อยกเว้นหมดและไอ้ข้อยกเว้นเนี่ยแหละครับมันเป็นข้อยกเว้นที่นำมาสู่ปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันคอร์รัปชันเกิดจากอะไร
ค่ะ
นะครับมันเกิดจาก2ส่วนด้วยกันนะครับเท่าที่ผมไปฟังดูฝรั่งเขาโต้เถียงกันเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกหนึ่งมันเกิดจากดุลพินิจมากเกินไป
ค่ะ
นะครับกฎหมายที่ให้ดุลพินิจแก่รัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ในการตัดสินใจดุลพินิจที่ให้อำนาจแก่เจ้าพนักงานนะครับดุลพินิจในแง่ของกฎหมายที่ไม่มีความชัดเจนเนี่ยนะฮะมันก็จะนำมาสู่สิ่งที่เราเรียกว่าการใช้ดุลพินิจของผู้มีอำนาจและนั่นก็คือต้นตอของคอร์รัปชัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับบ้านเรามีปัญหาแบบนี้เยอะคือเราไม่สามารถอุดช่องโหว่ในเรื่องนี้ได้2นะครับปัญหาก็คือว่าระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแบบบ้านเราเป็นทุนนิยมต้องยอมรับนะครับแต่เราเป็นทุนนิยมแบบมีผู้แข่งขันน้อยราย
ค่ะ อืม
นะฮะเมื่อมันมีการแข่งขันแบบน้อยรายปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดระบบของการที่จะ พูดง่ายๆก็คือขอเวียนกันนะฮะบ้านเราไม่ใช่เรื่องของการที่คุณไปจ่ายคอร์รัปชันและขอให้ฉันชนะ bid และไม่ค่อยมีแล้วนะครับอาจารย์พอเรามีระบบ e-auction ในการแก้ปัญหาให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยแต่เนื่องจากผู้แข่งขันมันมีน้อยรายเนี่ยเขาก็ใช้ระบบเวียนกันฮะ
ค่ะ ครั้งนี้เธอนะครั้งหน้าฉันนะ
รอบนี้ฉันขอนะ และฉันก็ให้เธอกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์รู้กันหมดนะครับ
แล้วก็รู้กันหมดเลย อ่า
จะทำยังไงวิธีการก็คือผมเคยดูนะครับอาจารย์ว่าเราจะซ่อมถนนประมาณ2กิโลเนี่ยไปเปิด bid แล้วเนี่ยนะครับในบ้านเราเนี่ยมีบริษัทเข้ามาแข่งขันประมาณ 6-7 บริษัทนะฮะแต่ผมไปดูในต่างประเทศนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วคุณเจอบริษัทแข่งกันเป็นร้อยๆบริษัทเพราะฉะนั้นมันจ่ายกันไม่ได้หมดนะฮะถ้าจ่ายหมดเวียนกันเนี่ยมันไม่มีกำไรเพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่จะเปิดโอกาสมันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องเปิดโอกาสให้
ค่ะค่ะ
อาจจะให้บริษัทข้ามชาติให้อะไรเนี่ยเข้ามาดำเนินการเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนของการใช้เงินสาธารณะเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยมีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ต้นตอของคอร์รัปชันเนี่ยนะครับมันเป็นต้นตอของสังคมที่มันมีความเชื่อ มีเขาเรียกว่าอะไรครับมี ดุลพินิจมากนะครับเป็นระบบเศรษฐกิจที่มีการแข่งขันน้อยราย
ค่ะ ค่ะ
จะนำไปสู่คอร์รัปชันแน่นอน
อืม
ทีนี้ประชาธิปไตยจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองที่เปิดเสรีให้คนมีสิทธิ์มีเสียงในการพูดเท่านั้นมันหมายถึงเสรีภาพทางเศรษฐกิจด้วยนะครับการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจด้วยมันคือการเปิดเสรีในการที่เราจะเข้าไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารในการที่จะเข้าไปตรวจสอบด้วยถ้าเราเปิดพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วมันก่อให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมเนี่ยคอร์รัปชันมันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะทำยังไงให้ประสิทธิภาพนะครับหรือค่านิยมบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นว่า ผมไปรับบริการที่สถานที่ราชการที่หนึ่งมีคนจำผมได้บอกเป็นอาจารย์รู้สึกว่าทำงานให้ผมเร็วเหลือเกินในขณะที่ประชาชนบางทีเขาเป็นชาวบ้านตาสีตาสาต้องนั่งรอนานหน่อย อันนี้เราไม่ต้องการ
ค่ะ
อันนี้แหละคือต้นตอของคอร์รัปชันนะครับ วิธีการคืออะไรคุณก็ไปปรับระบบของการให้บริการให้มันมีประสิทธิภาพมากนะครับเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยอันนี้มันก็จะทำให้ไอ้ความต้องการที่เราอยากจะไป จ่ายเพื่อให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับ cut corners ก็คือว่าแหม อ้อมกฎระเบียบตัวนี้ให้ผมหน่อยใช้ดุลพินิจให้ผมหน่อยเนี่ยมันจะทำไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วเรายิ่งเข้าไปมีบทบาทตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่มีการเปิดพื้นที่ตรงนี้มากขึ้นเท่าไหร่คอร์รัปชันมันจะค่อยๆลดลง
ค่ะ
ในทางกลับกันต้องกลับมานั่งคิดด้วยว่าคอร์รัปชันส่วนหนึ่งในประเทศที่เขามีน้อยเนี่ยนะครับก็คือว่าผลตอบแทนของข้าราชการที่ให้ต่อข้าราชการเนี่ยบางที่สูงกว่าเอกชนนะครับอาจารย์ ใช้ข้าราชการน้อยรายนะครับประสิทธิภาพการทำงานสูงมากนะฮะแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเอกชนซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันจะเป็นพื้นที่ที่เปิดแต่คนเก่งๆอยากที่จะเข้าไปทำนะครับการที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือมีกระบวนการการทำงานมีกฎหมายที่มันชัดเจนทำให้เขามีความสะดวกสบายใจที่จะทำงานได้อย่างตรงไปตรงมา
อืม ค่ะ
ได้ค่าตอบแทนเลี้ยงชีพที่มัน สมเหตุสมผลอยู่ในระบบฐานะทางสังคมที่มันตอบสนองต่อความเป็นจริงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้คอร์รัปชันต่อระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับอาจารย์มันจะค่อยๆลดลงไปเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาดูการแก้ปัญหาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
การเมืองดุลพินิจต้องลดนะครับสองในแง่ของทางเศรษฐกิจต้องปล่อยให้มีผู้แข่งขันมากขึ้นมันก็จะทำให้การกระจายผลประโยชน์เนี่ยนะครับที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ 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 ค่ะ
และ3ต่อผู้ที่เป็นข้าราชการด้วยทำยังไงให้เขามีศักดิ์ศรีทำให้เขามีกฎหมายที่คุ้มครองเขานะครับมีกระบวนการที่มันโปร่งใสที่เขาไม่จำเป็นจะต้องให้ประโยชน์แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษด้วยอำนาจ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อาจารย์เท่าที่ผ่านมานะคะนัก
นะครับ
ข้าราชการที่จะมีส่วนในการคอร์รัปชันส่วนนี้ไม่ใช่เป็นระดับสูงนะ
อ่า
ไอ้พวกลูกน้องไม่ค่อยเป็นนะคะ
ครับผม
หรือไม่ก็อาจจะเอาลูกน้องบางคนแล้วก็พอมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ลูกน้องรับเละเลยรับเละเลย
ต้องส่งกันไป ครับ
แล้วหัวหน้าลอยตัวเพราะว่าไม่เคยเซ็น
ใช่ครับ
มันจะใช้วิธีแบบไม่เคยเซ็นนะคะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญมากๆเมื่อกี้จะบอกว่าบริษัทแบบมีแบบคล้ายๆ บริษัทแล้วกันนะคะที่จะมาเสนอซองยื่นซองอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏในกฎหมายเราอะค่ะมันจะมีเงื่อนไขอาจารย์
ใช่ครับ ครับผม
ต้องทำงานไปเท่านั้นเท่านี้ต้องเคยรับของราชการมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง
ใช่ ใช่ครับประเด็นก็คือมันจะไม่เปิดโอกาสใช่ของผู้คนอื่นๆซึ่งเริ่มเข้าสู่ตลาดเนี่ยนะครับอาจารย์ที่อยากจะแข่งขันเอากำไรน้อยก็ได้ฉันอยากจะแสดงผลงานเนี่ย
มันเลยปิดโอกาสไง ใช่ ค่ะ ถูกต้องอยากเปิดตัวเองอยากเปิดตัวเอง
เขาก็จะไม่มีโอกาส
ไม่มีโอกาสเพราะเขาติดเงื่อนไขแล้วมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ถูกตัดออกเลยแต่ต้นนะคะ
นะครับไม่มีโอกาส ใช่ครับ
ประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่เราคุยในวันนี้นะคะพี่น้องเราเห็นได้ว่าประชาธิปไตยไม่ใช่เฉพาะการเลือกตั้ง
ครับ
นะคะประชาธิปไตยนี่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องสนใจนะคะว่าประชาธิปไตยเนี่ยจะให้เราได้บ้าง เราจะได้มีการเลือกตั้งที่เราต้องการคนที่ใช่จริงๆเพื่อจะมาทำให้เราเกิดประโยชน์ด้วยไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวนะคะจะเป็นประโยชน์ส่วนรวมคือประโยชน์เพื่อชาตินั่นแหละนะคะในวันนี้นะคะอาจารย์วิโรจน์กับอาจารย์ตุ้มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะอาจารย์วิโรจน์ยังอยู่กับเรานะคะพี่น้องถ้าคนได้ติดตามช่วยกรุณาโทรบอกเพื่อนๆนะคะให้หมุนมาช่อง tv24 นะคะทีวีเพื่อประชาชนฟังอาจารย์วิโรจน์พูดต่อในเรื่องของประชาธิปไตยในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
息をすれば胸の中、木枯らしは泣き続ける。されど我が胸は熱く、夢を追い続けるなり。ああ、さんざめく名もなき星たちよ、せめて鮮やかにその身を追われよ。我も行く心の命ずるままに、我も行く、さらばすばるよ。